สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่ 16 กันยายน 2567 เราเจอกันวันนี้ตรงกับวันที่ 8 กันยายนในคลิปนี้เริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาให้กับท่านที่เกิดในราศีพิจิกหลังจากที่ราศีพิจิกนั้นต้องบอกว่าห่างหายไป 2-3 งวดมาวันนี้เข้ามาแล้วมาติดอันดับ1ใน 12 นะครับราศีพิจิกงวดนี้จัดอยู่ในกลุ่มมหาเฮงอันดับที่ 2/2 ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวสักครู่เราไปคุยกันนะครับสำหรับคนที่มีราศีหรือว่ามีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพิจิกก็สามารถที่จะเข้ามารับชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันแต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าผมทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นกรณีพิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีตรงไม่ตรงบ้างนะครับและที่สำคัญผมก็เน้นในเรื่องของวันเกิดเป็นหลักไม่ได้เน้นในเวลาเกิดหรือว่าลัคนานะครับแต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันกับคนที่เกิดในราศีพิจิกฝากไว้นิดนึงนะครับสแกน QR code ตรงนี้เพื่อติดต่อเรื่องของการดูดวงสดๆกับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดวงชะตาประจำปีประจำเดือนหรือเป็นการเปิดพื้นดวงชุดใหญ่ก็สามารถสแกน QR code ตรงนี้เข้ามาได้เลยรวมถึงท่านใดที่ต้องการอยากจะได้หมอพราหมณ์นะครับไปทำพิธีบายศรีสู่ขวัญทำพิธีบวงสรวงตั้งศาลเปิดดวงทรัพย์เศรษฐีติดต่อสอบถามเข้ามาได้รับงานทั่วราชอาณาจักรไทย มาเริ่มต้นการเกี่ยวกับเรื่องของการงานก่อนสำหรับคนราศีพิจิกในรอบปักนี้เนี่ยดวงการงานที่ต้องบอกว่าโดดเด่นมากทำแล้วมักจะไปในทิศทางที่ดีก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินร้านอาหารตามสั่งร้านก๋วยเตี๋ยวหรือจะเป็นร้าน มินิมาร์ทซูเปอร์มาร์เก็ตหรือท่านที่ทำธุรกิจประเภทขนมปังเบเกอรี่ส่งตามร้านต่างๆหรือขายหน้าร้านต้องบอกว่าในรอบปักนี้ไปในทิศทางที่ดีหรือคนที่เปิดร้านโชห่วยรวมถึงมินิมาร์ททั่วๆไปก็ไปในทิศทางที่ดีเช่นเดียวกัน แล้วนอกจากนี้ก็จะมีคนที่ทำต่อพบปะพูดคุยกับลูกค้าต้องออกนอกพื้นที่บ่อยๆเป็นเซลล์ขายรถเป็นเซลล์ขายบ้านหรือเซลล์อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับพวกติดต่อสื่อสารโดยตรงหรือว่างานด้าน direct sale ต้องบอกว่าโดดเด่นไม่แพ้กัน สำหรับคนที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านทั่วๆไปรอบปักนี้ของชาวราศีพิจิกดวงการงานอาจจะรู้สึกว่ามีอุปสรรคปัญหาไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นัก แต่มันจะผ่านพ้นได้หลังจากหลังวันที่16ไปแล้วช่วงนี้คนราศีพิจิกอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆเบื่อๆบางคนนึกอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานแต่ก็ต้องเรียนตรงๆนะครับว่าหากแม้การย้ายงานหรือเปลี่ยนงานช่วงปักนี้ไม่ได้ส่งผลดีต่อเจ้าชะตาเลยมีแต่จะทำให้การงานที่เปลี่ยนเจออุปสรรคเจอปัญหามากกว่าที่เป็นอยู่เพราะนั้นต้องอดและทนให้ผ่านพ้นวันที่16นี้ไปแล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายดีขึ้นบางครั้งเราก็อาจจะรอดูช่วงปี 2568 แล้วค่อยเปลี่ยนงานย้ายงานจะดีที่สุดกลุ่มคนที่ทำงานทั่วๆไปงานรับจ้างรายวันงานเกษตรกรขับรถขับรางานด้านการ แกร็บฟู้ดแกร็บคาร์ต่างๆหรืองานทั่วๆไปชาวราศีพิจิกรอบปักนี้ถือว่ายังคงทำต่อไปได้ยิ่งพนักงานใดที่อยู่ในกลุ่มงานด้านการบริการอันนี้ค่อนข้างที่จะ perfect นิดนึง แต่ขณะเดียวกันเนี่ยคนราศีพิจิกเองก็มีความกังวลมีความเครียดทั้งเรื่องของเจ้าชะตาเรื่องของคนรอบข้างหรือเรื่องของครอบครัวก็เลยส่งผลให้เกิดอาการความกังวลความเครียดมีเข้ามาแต่คนราศีพิจิกเนี่ยกำลังจะปรับเปลี่ยนหรือกำลังจะ บริบูรณ์สมบูรณ์ได้หลังวันที่16นี้เป็นต้นไปเพราะนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันทางด้านการงานก็จะออกมาในรูปแบบนี้หากมองเรื่องของอุปสรรคปัญหาชาวราศีพิจิกก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของงานที่มันติดขัดบางครั้งทำงานแล้วผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะใช้งานเยอะไปหรือให้เราไปทำงานที่เราไม่คุ้นเคยต้องเริ่มต้นเรียนรู้หรือว่าจะต้องเริ่มต้นศึกษาใหม่ก็ทำให้เกิดอาการรู้สึกเหนื่อยๆเบื่อๆไปได้บางคนอาจจะทำงานตำแหน่งนี้แล้วโดนจับไปทำงานอีกตำแหน่งหนึ่งเป็นการทำงานควบกัน2อย่างในเวลาเดียวกันก็เลยส่งผลทำให้ชาวราศีพิจิกเกิดอาการกังวลเกิดอาการเหนื่อยเหมือนกับรู้สึกว่างานเยอะงานมากแต่รายได้เท่าเดิมก็ทำให้บั่นทอนกำลังใจไปบ้างนะครับคนราศีพิจิกก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งกับความคิดแบบนี้เพราะว่ามันก็เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆบางครั้งพอหลังจากที่ตำแหน่งนี้แผนกนี้งานด้านนี้มีคนเข้ามาสมัครที่มีคนเชี่ยวชาญด้านนี้เราก็จะค่อยๆผ่อนปลนไปเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความรักชาวราศีพิจิกรอบปักนี้ดวงความรักรู้สึกว่าเรากำลังตกหลุมรักคนที่อายุน้อยกว่าจนทำให้บางครั้งกินไม่ได้นอนไม่หลับนึกถึงแต่หน้าเขานึกถึงอยากจะไปพบไปพูดไปคุยแต่สาวเจ้าหรือว่าหนุ่มเขาคนนั้นก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกับเรามากมายมีสัมพันธไมตรีที่ดีให้กลับกลายเป็นว่าเขาอาจจะไม่ได้มองเรื่องราวของความรักแค่เพื่อนกันสนิทสนมกันเป็นพี่เป็นน้องกันเท่านั้นคนราศีพิจิกเลยเกิดความกังวลใจกลุ้มใจเพราะไปรักคนที่อายุน้อยกว่านั่นเองจะมีแค่นี้แต่ถ้าแต่งงานอยู่กินกันแล้วดวงความรักก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรจะมีบ้างก็หึงหวงเล็กๆน้อยๆสุดท้ายก็ผ่านพ้นได้ด้วยดีนะครับ เรื่องงานโดยรวมก็จะออกมาในรูปแบบนี้คราวนี้เรามาต่อกันในเรื่องของการเงินอย่างที่ผมเรียนไว้เมื่อสักครู่นี้แหละว่าชาวราศีพิจิกมีความกังวลใจมีความเครียดทั้งเรื่องของตัวเองเรื่องของครอบครัวเรื่องของคนรอบข้าง แต่เมื่อวันที่16ผ่านเข้ามาหลายอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของการเงินคนราศีพิจิกมีดวงจากการเสี่ยงโชคงวดวันที่16กันยายนนี้แล้วก็มีดวงที่จะกู้แบงก์กู้ธนาคารผ่านสำเร็จดังที่ปรารถนาแต่ไม่ได้เน้นคนที่กู้หลายๆล้านนะครับอาจจะเน้นคนที่กู้แค่ล้าน2ล้านไม่เกิน5ล้านประมาณนี้ก็จะมีโอกาสทำธุรกรรมทางการเงินผ่านหรือบางคนอาจจะดวงดีโชคดีต้องการใช้เงินสัก 2-3 แสนเอ่ยปากขอผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็พร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสนั้นให้ก็ถือว่าดวงการเงินกำลังจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นอย่างที่ผมเรียนไว้ในหน้าเพจว่าได้เวลาเปลี่ยนแปลงพบความร่ำรวยที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ได้เกิดขึ้นจากเรื่องของหนี้สินหรือการกู้แบงก์กู้ธนาคารแต่เกิดขึ้นจากบุญบารมีกุศลเก่าที่ชาวราศีพิจิกได้กระทำสั่งสมมาก็เลยนำพาให้ในงวดวันที่16กันยายนที่จะถึงนี้มีโชคมีลาภเข้ามาให้คนราศีพิจิกได้ลืมตาอ้าปากหรือว่าผ่านพ้นวิกฤตที่เป็นอยู่ได้ในกรณีถ้าจะทำธุรกรรมทางการเงินกู้แบงก์กู้ธนาคารชาวราศีพิจิกเริ่มต้นทำได้เลยแล้วผลการสรุปหรือการอนุมัติจะปรากฏขึ้นถ้าอย่างไวก็ประมาณวันที่16อย่างช้าก็อาจจะประมาณหลังวันที่16ไป 4-5 วันแต่มีแนวโน้มที่จะได้สำเร็จดังที่ปรารถนา รวมถึงคนที่กำลังอยากจะเปิดธุรกิจทำธุรกิจเบเกอรี่ธุรกิจร้านอาหารเล็กๆเพื่อที่จะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จคุณทำธุรกรรมทางการเงินผ่านทางแบงก์ธนาคารพร้อมจะอนุมัติสินเชื่อตรงนั้นให้กับชาวราศีพิจิกเพราะฉะนั้นดีใจด้วยขณะเดียวกันเงินในระบบมาเต็มเงินนอกระบบเองอย่างที่ผมเรียนไว้ว่าเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยงวดวันที่16นี้ชาวราศีพิจิกมีโชคมีลาภประสบความสำเร็จอยู่ในระดับที่น่าพอใจ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องอาศัยเรื่องของบุญกุศลเป็นตัวหลักแน่นอนฮะคนราศีพิจิกเป็นคนที่สั่งสมบุญบารมีมามากพอสมควรทีเดียวเพราะฉะนั้นบุญนั้นก็เลยส่งผลดลบันดาลให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตที่เป็นอยู่แต่ก็จะต้องรอจังหวะคือ16ไปแล้วในกรณีถ้าบุญกุศลของเราน้อยแล้วหรือเราต้องการเพิ่มบุญให้มันมากขึ้นแนะนำการทำบุญดังนี้ในงวดนี้นะครับก็คือทำบุญตักบาตรใส่บาตรตอนเช้าๆหรือว่าวันศีลวันพระไปใส่ที่วัดก็ได้รวมถึงทำบุญออกโรงทานหรืองานบุญงานกุศลต่างๆเราสามารถร่วมบุญกับคนที่เขามีอยู่แล้วหรือเราอาจจะนำไปเองก็ได้เช่นเดียวกันบริจาคปัจจัยร่วมบุญกับมูลนิธิเด็กกำพร้าเด็กพิการหูหนวกตาบอดตามมูลนิธิต่างๆได้หมดรวมถึงโรงพยาบาลเด็กก็ได้เช่นเดียวกันอีกทั้งทำบุญถวายสังฆทานหรือไถ่ชีวิตโคกระบือตามวัดวาอารามต่างๆที่เรานับถือที่เราศรัทธาแต่ทั้งหมดนะครับบุญกุศลเล็กๆน้อยๆอย่างนี้อย่าได้ประมาทขอให้ท่านที่เกิดราศีพิจิกต้องมีความเลื่อมใสศรัทธาแล้วเชื่อในบุญที่เราทำอย่างหนึ่งที่เราจะได้หลังการทำบุญก็คือบุญกุศลนั้นเนี่ยตกถึงเราแน่นอนถ้าไม่สนองเสียในชาตินี้ก็อาจจะเป็นชาติหน้าหลังจากละโลกนี้ไปแล้วบุญส่วนบุญบาปส่วนบาปเพราะฉะนั้นอย่าได้กังวลใจเราทำบุญแต่บาปเราก็เคยทำบุญบางครั้งถ้ามันเยอะกว่าเราก็จะได้เสวยผลของบุญก่อนแต่ถ้าการทำบุญของเรามันน้อยก็อาจจะต้องไปเสวยผลของสิ่งที่เราทำมากกว่าเป็นประมาณนี้นะครับ เมื่อชาวราศีพิจิกเนี่ยทำบุญแล้วนะครับไหว้พระสวดมนต์บ้างนั่งสมาธิบ้างเรียบร้อยแล้วคราวนี้หากเราต้องการอยากจะสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เพื่อเสริมดวงชะตาโชคลาภให้บริบูรณ์สมบูรณ์แนะนำดังนี้นะครับก็คือขอพรโชคลาภกับองค์หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะครับที่สมุทรสงครามนะครับหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อชินปางประธานพรนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีหรือจะเป็นองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์จังหวัดนครปฐมหรือจะเป็นองค์หลวงปู่หลิวขี่เต่าที่วัดไร่แตงทองนครปฐมก็ได้เช่นเดียวกันและที่สุดท้ายที่อยากจะแนะนำก็คือองค์พระศรีศากยมุนีศรีธรรมราชนะครับที่นครศรีธรรมราชเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของคนราศีพิจิกและ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวใต้เลยทีเดียวกรณีถ้าอยู่ทางภาคอีสานก็แนะนำที่หลวงพ่อพระไสยแต่ถ้าอยู่ทางภาคเหนือแนะนำหลวงพ่อทันใจหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชก็ได้สุดแท้แต่ว่าเราสะดวกตรงไหนอย่างไรนะครับเมื่อชาวราศีพิจิกทำบุญสุนทานแล้วสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้ว คราวนี้เราก็มาดูกันซิว่าทิศมงคลดาวคู่มิตรเลขมงคลวันที่เวลาสถานที่เป็นอย่างไร ในรอบฝั่งนี้ทิศมงคลนำโชคชาวราศีพิจิกคือทิศใต้นะครับสำหรับท่านใดที่อยู่ในทิศใต้ก็สักการะบูชาหรือเสี่ยงโชคในทิศที่เราอยู่ได้เลย ดาวคู่มิตรจะเป็นผู้ชายผิวขาวรูปร่างเนี่ยสูงโปร่งนะครับอายุไม่เกิน50ปีคนนี้เป็นขาจรมาจากทางทิศเหนือกรณีถ้าคนราศีพิจิกจะเสี่ยงโชคกับแผงประจำก็แนะนำให้เสี่ยงกับผู้ชายที่มีลักษณะแบบนี้รวมถึงวันที่เวลาสถานที่เป็นหลักด้วย ส่วนเลขมงคลนำโชคชาวราศีพิจิกมีอยู่4ตัวก็คือเลข0เลข1เลข7และเลข9ครับ วันที่อันเป็นอุดมมงคลโลกก็คือวันที่9วันที่10วันที่11วันที่13 14 15และวันที่16เวลา 7:09 น. 9:09 น. 12:09 น. 18:19 น.และเวลา 19:19 น.สถานที่ที่เหมาะสมในการจะเสี่ยงโชคก็คือร้านขายอาหารหรือร้านอาหารที่อยู่ข้างทางต่างๆรวมถึงตลาดสดตลาดนัดก็ได้หน้าห้างหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นได้หมดหรือจะเป็นหน้าตู้ ATM ก็ได้เช่นเดียวกันหน้าโรงเรียนอนุบาลก็ได้รวมถึงแหล่งพักรถปั๊มน้ำมันต่างๆหรือเวลาที่เราเดินทางไปไหว้พระไปจะทำบุญแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเสี่ยงโชคได้แต่ถ้าเป็นวัดแนะนำทางภาคใต้นะครับจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าถ้าถามว่าภาคใต้เริ่มต้นตั้งแต่ตรงไหนสำหรับผมเริ่มต้นตั้งแต่จังหวัดราชบุรีลงไปนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดนะครับที่อยู่แถบนั้นก็ลองเสี่ยงโชคได้เลยเป็นประมาณนี้ ในกรณีหลายๆท่านอยากเข้ามาถามว่าแล้วเกิดอันดับที่2/2เนี่ยดวงจะเป็นอย่างไรก็ต้องบอกว่าตามเกณฑ์ดวงชะตาเนี่ยถ้า2/2ก็ถือว่าคุณจะมีโชคพอสมควรทีเดียวอย่างงวดนี้ชาวราศีพิจิกอาจจะสามารถซื้อหวยแล้วถูกรางวัลที่3ที่4ที่5ได้หรืออาจจะเป็น3ตัวบนตรงๆหรืออาจจะเป็น3ตัวหน้า3ตัวท้ายหรือ2ตัวล่างก็สุดแท้แต่ว่าบุญบารมีที่เราทำมากน้อยสักเพียงไรนะครับจะเป็นตัวกำหนดให้แต่ที่แน่ๆคนราศีพิจิกเนี่ยมีโชคมีลาภประสบความสำเร็จการงานแม้จะหนักเหนื่อยหน่อยแต่ก็ผ่านพ้นได้ด้วยดีเพราะนั้นขอให้เราอดทนใจเย็นๆเข้าไว้แล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีเองเป็นประมาณนี้นะครับ เหล่านี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบกว้างๆรวมๆให้กับท่านที่เกิดในราศีพิจิกมหาเฮงอันดับที่2/2กับผมหมอกฤษณ์ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยรวมถึง QR Code ตรงนี้สแกนเข้ามาเพื่อที่จะรับคำทำนายเพื่อที่จะพูดคุยในเรื่องของดวงชะตาได้วันนี้ลากันไปแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีครับ